ซึ่งทางสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ค่ะ ก็ได้มีการซ้อมแผนจับกุมคนร้ายปล้นทอง จากร้านทองในห้างสรรพสินค้าเพื่อป้องกันเหตุ หลังราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นต่อเนื่อง ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ขับขี่รถจักรยานยนต์ติดตามคนร้ายก่อเหตุใช้อาวุธปืนชิงทรัพย์ ร้านทองภายในห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสเชียงใหม่หางดง จนได้ทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทสามเส้น โดยตำรวจค่ะได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุและติดตามผู้ก่อเหตุจนสกัดจับไว้ได้ทั้งสองคน พร้อมของกลางคืนทั้งหมด ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะเป็นการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุของสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ เพื่อสร้างความมั่นใจและอุ่นใจให้กับผู้ประกอบการร้านทองในพื้นที่ค่ะ
ด้านพันตำรวจเอกปรัชญาทิศลาผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่พร้อมคณะได้ร่วมประชุมหารือกับผู้ประกอบการร้านทองห้างทองเยาวราชออมทองสาขาเทสโก้โลตัสเชียงใหม่หางดงและพนักงานห้างเทสโก้โลตัสเชียงใหม่หางดงในการป้องกันเหตุหลังราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นต่อเนื่องรวมทั้งประชาสัมพันธ์ถึงมาตรการป้องกันเหตุของร้านทองโดยมีการอัปเดตกล้อง ซี ซี ที วี ให้พร้อมใช้งานการติดสัญญาณแจ้งเตือนไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจแนะนำวิธีการสังเกตผู้ที่มีพฤติกรรมต้องสงสัยการติดตั้งระบบล็อกประตูการติดตั้งลูกกรงเหล็กและเพิ่มช่องทางการติดต่อสื่อสารเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกช่องทางครับ
เรียกว่าราราคาทอง